สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องนะครับ มาตัดลำขมุกนะครับพี่น้อง ไปส่งให้พี่น้องเฮา เพิ่นอยากได้เอาไปปลูกนะครับนะ หลายคนสิสงสัยว่า เอ้า มันคือหัวบ่ใหญ่นะครับ นี่ขอย้ำอีกให้จักเทื่อหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือหัวที่เขาสลัดออกเด้อครับเด้อ เพราะว่าหนึ่งนะครับ มันเป็นหัวที่เก่าแล้วนะครับ ที่อายุโดนนานไปนะครับ เหมือนจั่งซี้นะครับ มันหลุดออก ตัวนี้บ่มีหยังก็ได้ครับนี่ เหี่ยวไปเบิดแล้วนะครับ บ่สามารถที่จะงอกออกมาได้อีกแล้ว เหมือนมันเบิดอายุนะครับ เบิดอายุขัยของมัน ที่จริงมันก็จะหัวใหญ่แบบนี้นะครับพี่น้อง บาดนี้พอนะครับ อายุนะครับ มันหลายนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นหัวใหม่ มันก็จะเริ่มเป็นสาวใหม่นะครับ หัวน้อยแต่ว่าหากต้นใหญ่คือเก่านะครับพี่น้อง นี่บางต้นก็ นี่จั่งซี้เลยนะครับพี่น้องครับ พืชพวกหัวนะครับ มันจะนับอายุในโตของมันเองนะครับพี่น้องครับ เวลาเราจะปลูกนะครับ เราก็จะตัดไป พอได้เห็นว่าเราจะฝังลึกฝังตื้นส่ำใดนะครับ ผมก็สิเอาประมาณจักสองข้อมือนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันสามารถกินได้นะครับเด้อ ลำต้นของเขานี่ นี่ครับ หลังจากนั้นก็นำไปฝังดินได้เลยนะครับ พวกรากพวกนี้นะครับ ก็สามารถแต่งออกไปได้เลย เพราะว่าเขาหาอาหารบ่ได้แล้ว หลังจากฝังดินแล้วไปถืกความชื้นนะครับพี่น้อง นะครับ รากใหม่เขาจะออกมาแบบนี้ แล้วตัวนี้ก็สิบ่งอกขึ้นมาได้ครับพี่น้อง ตัวนี้จะเหี่ยว เหี่ยวลงไปก็จะเหลือแต่หัวแค่นี้ แล้วต้นใหม่จะเกิดขึ้นมาแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ จะงอกขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้ผมนอนไว้นะครับ ถ้าเฮาตัดตัวนี้แล้วฝังดินไว้ ตัวนี้จะเกิดเป็นรากใหม่นะครับพี่น้อง เป็นต้นใหม่ออกมาเป็นหน่อแบบนี้นะครับพี่น้อง ฉะนั้นนะครับ ถ้าเฮาได้อายุนะครับ สำหรับบุกที่เป็นต้นใหญ่นะครับ มันก็จะได้ต้นใหญ่จั่งซี้เลย ปลูกปีนี้ก็คืออีกบ่กี่สัปดาห์นะครับ มันก็จะงอกเป็นต้นใหม่ แล้วแทงหน่อขึ้นมาเด้อครับเด้อ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางความรู้นะครับ หลายคนว่าบ่เข้าใจเนาะ <laughs> นึกแต่ว่ามันจะเป็นหัวจั่งซี้นะครับพี่น้อง ที่จริงมันก็เป็นจั่งซี้ ตัวนี้กำลังเหี่ยวลงเรื่อยๆนะครับ ก็ปลูกได้แค่ฝนนี่นะครับพี่น้อง ฝนหน้ามันจะมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เพราะอายุมันโดนนะครับ เพราะว่ามันเกิดอยู่ในป่า มันเกิดโดนนะครับพี่น้อง เพื่อเฮาจะไปพ้อนะครับ มันก็แก่ก็เฒ่าแล้วนะครับ ฉะนั้นวิธีการนะครับ เอาไปปลูกแล้วก็เป็นสาวใหม่ก็นี่แหละครับพี่น้อง ตัดเอาไปจั่งซี้นะครับ แล้วก็ฝังปลูกได้เลยเด้อครับเด้อ แบบนี้นะครับพี่น้อง การจัดส่งก็ง่ายพร้อมนะครับพี่น้อง แล้วก็บ่เฮ็ดให้หมู่ บ่เฮ็ดให้กล่องในรังนะครับ เสียหาย ถ้าเฮาเอาไปเบิดมันก็จะมีหน่อเน่าไปนำนะครับเด้อ ตัวที่นะครับ ที่หลายคนไปพ้อ มันเป็นยังเป็นหัวใหญ่ๆนะครับ มันบ่ทันแก่โตเต็มที่นะครับเด้อ ถ้าแก่โตมาแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นหัวใหม่แบบนี้แหละครับ บาดนี้พอปีนี้นะครับ เฮาไปปลูกแล้วต้นเขาจะใหญ่ขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้หัวนี่นะครับพี่น้อง หัวของเขาจะค่อยๆขยายนะครับ ใหญ่ๆๆขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าอีก 1 ปีนะครับ หัวมันก็สิส่ำนี่บัด มันจะเป็นหัวใหม่ แล้วก็ได้หัวใหญ่ไปจั่งซี้เลย แบบนี้นะครับเด้อ ตัวนี้ก็จะเป็นการนะครับ เป็นหัวที่ทำสาวได้เด้อครับพี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเฮาปลูกเฮาก็ฝังลงไปเลย เพราะว่าหัวก็จะเริ่มใหญ่อยู่ใต้ดินนะครับ อันที่เหลือไว้นี่พอให้เบิ่งซื่อๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง วิธีการนะครับ ปลูกก็บ่ยาก ฝังดินไว้นะครับ ผลปีหน้าก็คือได้กินต่อเนื่องเลยนะครับเด้อ แบบต้น ปีหน้ามาก็ต้นใหญ่จั่งซี้เลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม กับความรู้เทคนิคดีๆ เล็กๆน้อยๆนะครับเด้อ สวัสดีครับ